ฮัลโหลมายังเอ่ย <coughs> มายังวะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยไม่สบาย ไม่สบายอ่ะน่าจะมาแล้วมั้งเนี่ย ขอเทสเสียงแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยไม่สบาย โอเค ผมพูดเยอะไม่ได้นะ ไปฉีดวัคซีนมาขอเทสเสียงแป๊บนึงนะ เอาเป็นว่าเปิดเลยดีกว่า เพื่อความรวดรวดเร็ว อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนอ่ะเอาวินาเวเอาไว้ก่อน เร็ว เงียบ ประมาณนี้ก่อน เอาวินาเวเอาไว้ก่อน
클로디아 넬슨, 성묘의 집행을 위해 파견되었습니다.
แป๊บหนึ่งนะ
오늘부터 자비로우신 주님의 은총 아래
โอเค
사장님과 함께할게요.
เสียงตอนเปิดดัง อืมก็เอาประมาณเนี้ยขี้เกียจปรับแล้ว ค่อยว่ากัน อ่ะมีสี่สิบตั๋ว จะออกไหม เอามาหน้าไหนเนี่ย ทำไมมัน มาหน้าผิด โอ้ยเพื่อนผมออกไปแล้วสิบเอ็ดตั๋ว มา เริ่มเลยของมันต้องมีครับ โอ้โหเงียบกริบ เอาไง โอ้ยมางี้ใจคอไม่ดีเฮ้ยยังไงเฮ้ยทองมามา โรซาเลีย โอ้ my god อื
채용이라.
ม
이런 제안은 처음이군.
โอ้ my god
뭐? 나를 부른 배짱을 높이 사서 당분간 놀아주지.
ไอ้แม่มันคือยังไม่ได้หรอกแต่ว่า เฮ้ย
이런 멋진 곳에 저희들을 초대해주셔서 고마워요.
มันต้องอย่าง นี้สิโอ้
그런데 오는 동안 허기가 져서
สิบโลโอ้ยหายป่วยเลยโอ้ย
반찬부터 시작하면 안 될까요?
มีกำลังใจเลยเออมันต้องออกอย่างนี้สิออกโชว์เทพๆอย่างนี้สิ สุดยอดมากน้องปลาหมึกน้องรักโอ้
시원하게 말려 시간의 바람을 타고 지금 막 도착!
love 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 เลยมีนาเวกไม่มาไม่เป็นไร แต่ได้ตัวใหม่พร้อมกันสองตัวผมยังไม่มีเลยตัว ตัว ไอโรซาเลียกับไอตัวอาเดลปลาหมึกอะ
사건의 냄새가 풍기네요.
ปลาหมึกเป็นตัวใหม่อยู่แล้ว โอ้โหโอ้ my god what what the fuck มาอย่างหรูๆเลย ปิดคลิปเลยปิดคลิปแล้วกันขอบคุณมากครับที่มาดู ขอให้ทุกคน ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> มาถึงสิบโลแรกเลย <laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สุดยอดจริงๆ